สวัสดีครับ Kuruma นะครับ วันนี้นะฮะ จะขอรีวิวนะครับ ตัวนี้เอ่อ Mazda แทนจอเดิมนะฮะ จอมันนะ แทนจอเดิมนะครับ จอเดิมเป็นจอ เจ็ด นิ้วนะฮะ ปี สิบสี่ นะฮะ เปลี่ยนเป็น สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ นี่ฮะ จอเดิมนะฮะ ระบบเดิมอยู่ครบนะครับ ใช้เครื่องเดิมเป็นตัวเล่นนะฮะ ระบบเดิมนะฮะ อยู่ครบนะครับ ไอดงไอได ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับพวกเสียงและเสียงนะฮะ เหมือนเดิมนะฮะตัวนี้ แล้วก็ตัดไปที่หน้า Android นะครับ เป็นสองสกรีนนะฮะ ระบบเดิมครบนะฮะ ตัวนี้ สิบจุดสองห้า สองห้า นิ้วนะฮะ เปลี่ยนเป็นจอใหญ่จอยาวนะครับ แปด core สอง ซี พี ยู นะฮะ ตัวนี้ ชิป เจ็ดแปดหกสอง นะครับ แรม สี่หกสี่ เวอร์ สิบ นะครับ ใส่ซิม สี่จี ได้นะฮะ ยู เอส บี ได้นะฮะ ซิม สี่จี นะฮะ นี่ช่องสล็อตซิมนะฮะ แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ ตัว กล้องโรงงานมาเหมือนเดิมนะครับ เข้าถอยนะฮะ ตัวนี้นะฮะ สักพักจะตัดเป็น Android นะครับ กดที่หน้าจอก็ได้นะ รอสักพัก โอเคนะครับ ตัวในจอก็จะมีพวก บลูทูธได้นะฮะ Setting เล่นไฟล์หนังไฟล์เพลง นะฮะ
哎，春天的风是钢。
ก็เสียงเข้าทาง aux รถนะครับ มีปลั๊กไวให้นะฮะ แล้วก็พวงมาลัยใช้ได้บางส่วนนะฮะตัวนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นเดินหน้าถอยหลังนะครับ แล้วก็ พวก iDrive Control ได้บางส่วนนะครับ อันนี้ Google Map นะครับ สั่งเสียงได้นะฮะ เมกะบางนา ต้องตั้งเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ ตั้งไทยได้นะฮะตัวนี้ ลงแอปพลิเคชันผ่าน Play Store นะครับ ลงแอปผ่าน Play Store นะครับ นี่ครับ ทีวีออนไลน์ได้ YouTube ได้หมดนะฮะ แบ่งสองหน้าจอได้นะครับ สเปครวดเร็วมากนะครับตัวนี้ ทดสอบทดสอบ นะครับ ตอบสนองไวนะฮะ ซูมเต็มจอได้นะครับตัวนี้ แล้วก็แบ่งสองจอนะฮะ YouTube นะครับ แล้วก็ Google Map ประมาณนี้นะฮะ เมกะบางนา ตอบสนองไวนะฮะ ตัวนี้เป็น ซี พี ยู ล่าสุดนะครับ เจ็ดแปดหกสอง สอง ซี พี ยู แปด core นะฮะ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปตามถนนหมายเลข
สี่หกสี่นะครับ
สามสามสี่สี่เข้าสู่ซอยสะพานหนึ่ง
เวอร์ สิบสี่จีนะครับ Wi-Fi ห้าจี ได้นะครับ ทำโหมดสบายตาได้นะครับ แบ่งสองจอปิด จอ reboot ปิดหน้าจอขณะขับรถได้นะครับ เหมือน Android ทุกอย่างนะครับ แต่ว่าความพิเศษตัวนี้คือระบบ ระบบเดิมอยู่ครบนะฮะ ระบบเดิมอยู่ครบนะครับ จะใช้ระบบของเดิมต่อบลูทูธเดิมได้นะ เสียงก็เข้าทาง aux นะครับ วิทยุของจอเดิมได้ปกตินะครับ ตัวนี้ aux รถนะฮะ แล้วก็วิทยุเดิมอะไรได้ปกตินะครับ กดที่จอก็ มาเป็นหน้า Android นะครับ นะฮะ กด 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 Music ค้างไว้ก็ได้นะครับ หน้า Android นะครับสำหรับ นะฮะ กด Music ค้างไว้ก็ได้ครับที่ iDrive นะฮะ โอเคนะครับ ตัวนี้ Mazda สาม แทนจอเดิมนะครับ สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ System เดิมมาครบนะฮะ กล้องเดิมใช้ได้นะฮะ ถ้าเป็นกล้องรอบคันของ Mazda สอง ยี่สิบ ก็มาปกตินะครับ เพราะว่ามันจะตัดเข้าระบบเดิมนะฮะ System นี้ค่อนข้างยากนะฮะตัวนี้ ติดตั้งก็สวยงามนะครับ ได้จอใหญ่จอยาวนะฮะ การเล่นก็เหมือน Android นะครับ ทั่วไปนะฮะ สเปคแรงนะครับ รวดเร็วจอ พันสองร้อยแปดสิบ นะครับ ตัวนี้ ทีวีออนไลน์อะไรได้หมดนะครับ YouTube Google Map แบ่งสองจอได้ครบนะฮะ Cache Wi-Fi รวดเร็วนะครับ ใส่ซิมก็ได้นะฮะ โอเคนะฮะ บางแอปก็จะซูมไม่ได้นะครับ มีเป็นบางแอปนะฮะ บางแอปซูมได้นะครับ ลองใช้งานดูนะครับ โอเคครับ จากร้าน Kuruma นะครับ Kuruma มอเตอร์ ดอท คอม ครับ ไทยคาร์แอนดรอย ดอท คอม ครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า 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 สี่ แปด เก้า ครับ ขอบคุณครับ